ใจเย็นก่อนสิใจเย็น บอกผมหน่อยสิ เมื่อกี้คุณบอกว่าเราปล่อยข่าวลือในเน็ตเนี่ย มันหมายความว่าอย่างไง
ยังจะเล่นละครอีกเหรอ คนที่ดีแอลช่วยพวกเขาทำโพสต์พวกนั้นใช่ไหม พอจ่ายเงินให้คุณ คุณถึงได้ร่วมมือกับเขาโกหกคนอื่น ภายนอกแกล้งทำเป็นรู้สึกผิดแต่ก็แอบใส่ร้ายพ่อผม พวกคุณมันเฮงซวย ไปให้พ้นเลย ใส่หัวไปทั้งคู่เลยออกไป
ก็บอกแล้วว่าไม่อยากมาดูมันทำสิ มันอยากเอาผมให้ตายถ้าคุณไม่ห้ามไว้นะมันซ้อมผมตายไปแล้ว ผมพูดกับคุณอยู่นะ คดีพลิกคนส่งอาหารโดนรถหรูชนถูกนำส่งโรงพยาบาลช้าเพราะอยากได้เงินเพิ่มจริงเหรอ
นี่มันอะไร คุณทำใช่ไหม
อะไรอ่ะทุกโพสต์ในเน็ตต้องเป็นผมหรือไง
ได้ข่าวว่าเมื่อคืนมีคนได้ข้อเสนอเป็นเงินก้อนใหญ่ เขาถึงขั้นแคปหน้าจอค่าจ้างส่งมาให้ผมเลยนะคุณเสนอทันที 30,000 หยวนช่างใจกว้างจริงๆ
อะไรเล่าทำไมผมต้องจ่าย 30,000 หยวนด้วยเห็นผมบ้าหรือไง
นี่รูปวีแชทคุณหรือเปล่า
ใช่ ของผมแล้วไง
ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปทำอะไรทั้งนั้นในเน็ต ไปจ้างคนโพสต์ด่าเขาทำไม
ผมไม่ได้กุเรื่องนะอีกอย่างคุณก็พูดเองนี่ว่าเย่หยงฝูอยากได้เงินจนไม่คิดชีวิตคุณพูดแบบนั้นไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้ผมอยากบอกว่าคุณนี่โคตรโง่เลยไปจ้างคนนั้นโพสต์สิ
คุณตะคอกใครอ่ะอย่าคิดว่าสั่งผมทำนู่นทำนี่ได้เพราะตัวเองเป็นนักประชาสัมพันธ์นะถ้าไม่ใช่เพราะแม่แล้วก็
ถ้าไม่ใช่พ่อแม่คุณผมไม่รับคดีนี้หรอกคุณผิดขนาดนี้ยังมีหน้ามาพูดอีกเหรอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอะไรดีกับคุณรู้ไหมแผนของเราขั้นต่อไปคือไกล่เกลี่ยกับเย่ตงเลี่ยและรู้ไหมตอนนี้เย่ตงเลี่ยเกลียดคุณเข้ากระดูกดำคุณทำแบบเนี้ยแล้วผมจะไปเจรจาได้อีกท่าไหนเล่าถ้าไม่อยากไกล่เกลี่ยแล้วก็ได้ไปจ้างคนโพสต์ด่าเขาในเน็ตอีกสิผมไม่ห้ามแล้วแต่ฟังให้ดีเลยนะก่อนจะทำทั้งหมดลงไปเนี่ย ไปถามทนายก่อนถ้าคุณไกล่เกลี่ยในขั้นศาลไม่สำเร็จต้องติดคุกกี่ปี หมายเลข14 The Bund
ตงเสเพิงได้ใบขับขี่เมื่อเมษายนปี 2011 อุบัติเหตุครั้งแรกเกิดในเดือนมิถุนาปีเดียวกัน เขาชนคนและจ่ายเงินชดเชยไป 500,000 หยวน ปี 2015 เขาขับชนรถกระบะตกอ่างเก็บน้ำ โชคดีไม่มีใครตาย ชดเชยไป 800,000 หยวน ครั้งที่ 3 คือปีที่แล้วเขาชนท้ายแท็กซี่ทำให้ผู้โดยสารที่นั่งด้านหลังกระดูกหัก ชดเชยไป 150,000 หยวน นอกจากนี้ยังมีประวัติฝ่าฝืนกฎอื่นอีกเพียบ นี่เป็นสำเนาจากสำนักงานจราจร
เป็นอย่างนี้เองมิน่าตงเสี่ยวเผิงถึงได้ชอบพูดว่าทุกคนรับเงินแล้วก็ไป เขาชินกับการใช้เงินในการแก้ปัญหามันยิ่งอธิบายง่ายขึ้นว่าทำไมเขาไม่ส่งเหยื่อไปโรงพยาบาลทันทีหลังเกิดอุบัติเหตุ และใช้เงินเคลียร์ให้จบเอง
ประวัติอุบัติเหตุพวกนี้บอกอะไรเราได้บ้าง มันแปลว่าต่งเสี่ยวเผิงเป็นตัวอันตรายบนท้องถนน หมายความว่า งานที่เราทำไปยังไม่ละเอียดพอ แต่ถ้าหากเราจะสรุปเองว่าเขาแก้ปัญหาด้วยวิธีเดียวกันแถมโกหกและปกปิดความจริง แค่ดูจากอุบัติเหตุไม่กี่ครั้ง มันจะไม่ด่วนสรุปเกินไปเหรอ
ตำรวจกำลังสืบสวนอย่างละเอียด
ผมถึงต้องให้ตงเสี่ยวเผิงพูดความจริงออกมาไง
คุณเหยียนช่วยดูเอกสารนี้อีกทีนะคะ